คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่คือบรรยากาศหลักกิโลช่วงโค้งสุดท้ายนะครับผมนะครับโค้งสุดท้ายที่หลักกิโลแห่งนี้นะครับวันนี้วันที่ 31 นะครับผมนะครับวันพรุ่งนี้ก็รัฐบาลก็จะประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็มีพี่น้องประชาชนนักเสี่ยงโชค ก็ทยอยกันมาไม่ขาดสายนะครับเราปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับผม2วันแล้วนะครับผมนะครับจากเมื่อคืนนะครับเราก็ปักหลักประมาณถึงเที่ยงคืนนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมหลายท่านก็ที่ยังไม่ได้รับชมคลิปเลยเราก็รับชมได้นะครับผมนะครับย้ำนะครับผมนะครับทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศและถ้าหากว่ามีตัวเลขตัวไหนอย่างไรให้ท่านผู้ชมจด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 ไปพร้อมกันเลยนะครับถ้าตรงใจก็นำไปลงทุนได้เลยนะครับไปรับชมคลิปกันนะครับผมนะครับก็บรรยากาศโดยรวมนะครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับก็มีพี่น้องประชาชนนะครับผมก็ทยอยกันเข้ามานะครับ
นะครับผม ขอท่านโชคดีนะครับ เอาไปนะครับผม
คนทอง
คนท่องนะครับคนท่อง
คนทองมาขอโชคจุดได้ตัวไหนครับ
747นะครับคนท่องมัน
จุดได้ 747นะครับผม
นะครับ 747นะครับ
มาดูคนท้องนะครับ นะครับท่านผู้ชม
737เด้อค่ะมีแต่7มีแต่744นะคะ เอาไหมคะ
เอา77ก็ได้
จ้าจ้าขอบคุณค่ะพรุ่งนี้รวยรับโชคนะคะ
77 เหล็กเป๋านะครับเด้อนะครับเหล็กเป๋า 775511นะครับ โมเนี่ยเด้อครับงวดนี้นะครับคนทองนะครับเพิ่นมาขอโศกอยู่ที่หลักกิโลนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับเพิ่นจับลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ277แล้วก็77777โอ้
27 นะครับ
73 เทียวเลยตัวเนี้ย
อันนี้ยิ่งข้างหน้ายิ่งสวยเออ
ครับ 27
ครับผม
277นะครับผม
นี่คุณพี่ขอดูอีกครั้งพี่น้องประชาชน FC ดูก่อนนี่ครับผมนะครับคนท้องนะครับผมที่เดินทางมา
ขอบคุณค่ะ
27
โชคมันหมานนะคะรวยรวย
ขอโชค 277 แล้วก็ 73ตัวนะครับ
จุดได้747นะครับ
น้องจุดได้เท่าไหร่นะพี่พงษ์
747
747นะครับไหนของคุณยายได้ตัวไหน
747
เอา
อ้าว77เหมือนกันเลย
ทูบแดงต่างหากทูบแดงต่างหาก
ตัวนี้ยังไม่ได้เห็นของคุณน้องจุดเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ซื้อ77เลย
จ้า
โอ้มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับผมก็เป็นคงเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณานะครับผมนะครับทางช่องของเราก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับนำเสนอในเรื่องราวที่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับที่เหลือก็ท่านผู้ชมนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับครับคุณยายเดินทางมาจากทางไหนครับ
มาไปทำบุญ
มาทำบุญหรือผ่านทางมา
จ้า
อ๋อครับผมขอให้โชคดีนะครับผมถูกหวยรวยเบอร์ในวันที่1นะครับ
จ้า
นะครับผมเราก็เกาะติดสถานการณ์บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ อยู่ที่หลักกิโลนะครับผมนะครับหลักกิโลแห่งนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับนักเสี่ยงโชคเดินทางกันมาอย่างไม่ขาดสายตั้งแต่เมื่อคืนก่อนนะครับตั้งแต่พูดง่ายว่า 4-5 วันหลังมานี้พี่น้องประชาชนของเราเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับผมสำหรับสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นถนนเส้นหมายเลข 2079 นะครับเส้นระหว่างอำเภอศรีขอรัตนะนะครับผมนะครับศรีขอรัตนะเนาะนะครับผมนะครับหลักกิโลที่ 27 นะครับสำหรับท่านใดที่จะเดินทางมานะครับจับพิกัดมาได้เลยนะครับผมนะครับก็ถ้าท่านใดที่จะเดินทางมานะครับในช่วงนี้ก็อยากที่จะให้ลดความเร็วลงหน่อยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีรถของพี่น้องประชาชนนักเสี่ยงโชคนะครับเดินทางกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพมุมสูงขึ้นให้นะครับเนาะ
ก็มาจากไหนเนาะ
นะครับผมนี่ก็คือภาพมุมสูงนะครับ
มาจากร้อยเอ็ด โอ
นะค้รับผมนี่ก็คือ
มาจากรอบมาจากงวดแล้วครับ
พี่
มาจากงวดแล้วมาจากรอบแล้ว
บ่ท่านถือจักเทียดอกเบิ่งแต่ในคลิปในไลน์น้ำเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้ของมางวดแรกครับเอาขอให้โชคๆกันมานะพ่อเด้อ
โอ้ โสมาเด้อ
เบิ่ง งวดนี้แล้วบ่ไปงวดใดดอก
เบิ่งอันนี้น้ำเพิ่นซุมื้อซุมื้อเบิ่งซุมื้อโลดหัวก็มามื้อนี้ล่ะ
ครับมึงทางใดล่ะมึงทางช่องใดล่ะ
เบิ่งเนี่ยอันอิหยังสุรินทร์ทีวีบ่
ช่อง โอ้คนกับสร้าง คนสุรินทร์
อันมันบ่ฮู้จักเปิดไปพ้อก็เบิ่งเพิ่น
โอ้ ครับ
เอาแต่แม่ตู้
นะครับผมนะครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับผมอยู่ที่หลักกิโลเด้อนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ให้น้องเฮานะครับอย่างคุณน้องนะครับมันบอกว่าได้77นะครับผมนะครับมันจับได้นะครับ เดี๋ยวจะพามุมสูงนะครับ นี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับผมนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับเด้อเป็นทุ่งนานะครับผมนะครับฝั่งนี้ ก็จะเป็น เห็นไหมครับ นี่ครับ มีพี่น้องประชาชนนะครับจอดรถกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับฝั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะครับแต่ฝั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับอยู่ที่หลักกิโลนะครับแห่งนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราก็ จะให้ท่านผู้ชมนะครับรับชมมุมสูงไปด้วยกันเลยนะครับ ครับสำหรับตัวเลขจะเป็นตัวไหนอย่างไรก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นตัวใดตา19สิ ที่
ยังไหมลงมาอีกยังไหมจุดอีก
นะครับผมสำหรับตัวเลขเราก็จะมารวมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเกาะติดไปด้วยกันเลยเด้อนะครับ นะครับผม
ใบละ100ค่ะ
นะครับผมนะครับก็เดินทางมารถก็ค่อนข้างที่จะเยอะเด้อท่านผู้ชมนะครับ เก็บภาพบรรยากาศไปด้วยกันนะครับสำหรับพี่น้องนะครับผมนะครับ FC ทุกท่านเด้อนะครับผมนะครับนี่ก็คือบรรยากาศมุมสูงนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ ตัวเลขก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมก็มีหลากหลายนะครับท่านใดเข้ามาก็เห็นตัวเลขแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับตัวเลขหลักๆที่อยู่ในหลักกิโลนะครับตัวเลขที่อยู่ในหลักกิโลก็คือ18นะครับ27นะครับฝั่งที่เราเห็นอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ฝั่งด้านนี้นะครับผมนะครับเป็นตัวเลข2079นะครับผมนะครับ2079นะครับ ตัวเลขตรงนี้ก็คือ2079นะครับผมนะครับ2079แล้วก็27นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสำหรับตัวเลขที่อยู่ตรงนี้นะครับเด้อนะครับผมนะครับนะครับ นี่ฝั่งนู้นก็1650นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับนี่ก็คือบรรยากาศ โดยรวมนะครับผมสถานที่ตรงนี้นะครับผมนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมเด้อนะครับผมทางช่องก็ยังคงเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับผมนะครับเป็นแนวทางให้เหมือนเดิมเนาะนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวนะครับผมสำหรับตัวเลขแต่ละตัวนะครับผมนะครับ คุณพี่เห็นตัวไหนครับมาได้เสา
มาแต่เช้าเห็นว่าจะ ได้337
37
แมน
จุดทูบบ่
หลักกิโลเลยจ้ะ
ในหลักกิโลเลย
จ้ะ แล้วก็จุดธูป925
37 ทูบ925
แล้วก็มี ที่หมู่ที่มานำกันก็มี201
จดเด้อพี่น้อง FC นะครับจดไปนำกันนะครับ
แล้วก็11113
113มีเท่านี้ป่ะครับ
จ้ะ
นะครับจ้างที่คุณพี่
เพิ่นบ่ทันได้จุดใหม่ก็มีจ้ะ
นะครับเนี่ยคือคุณพี่นะครับเพิ่นมาแต่เช้านะครับผมนะครับเพิ่นก็ได้ตัวเลข
มาแต่รัตนะ
พัทรัตนะ
บ้านน้อยสนามจ้ะ
เคยได้โชคนะเพิ่นบ่ครับอยู่หม้องนี้
ได้มา2 งวด 3 งวดแล้วจ้ะ
โอ้เดี๋ยวมา2-3งวดได้โดยส่วนตัวของคุณพี่ในงวดนี้คุณพี่มักเป็นพิเศษมักตัวใดครับ
ก็37กับ35
37กับ35
จ้ะ
โอ้35นี่ก็บ้านตาจันเนาะ นะครับบ้านตาจันนะครับ
จ้ะ เพราะว่า มาเบิ่งเรามักเลยแม่จ้ะพอมาหอดก็คือเล่งใส่ตัวนี้เลยแม่แล้วก็ไปเห็นอยู่หมอละกิโลอะจ้ะ
อ๋อ เห็นในเส้นไล่ของหลักกิโล
จ้ะในเส้นลายเห็นเป็นแต่ละลายเห็นสัตว์เจนเลยอะ
ครับ โอ้นะครับท่านผู้ชมนะครับผม35มาแรงนะครับผมนะครับ35มาแรงเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ นะครับจดได้ครับเด้อจดไปด้วยกันนะครับผมนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผม1ไลค์1แชร์นะครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับผมที่อยู่หลักกิโลเด้อพี่น้องเฮานะครับผมตัวเลขขจังที่เพิ่นบอกนะครับพี่น้องก็ค่อยๆจดไปนะครับหรือท่านใดที่ยังบ่ทันก็ รีภาพกลับมาเมืองใหม่นะครับถ้าเรารับชมภาพบรรยากาศโดยร่วมไปนำกันนะครับผมนะครับย้ำนะครับทางช่องของเรานะครับยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวยังคงมีสิทธิ์เข้าตัวเลขทุกตัวก็ยังคงมีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับคุณยายกำลังที่อย่างเนาะคุณยายเดินทางมาตั้งแต่ทางไหนบุญครับ ส้มก็มาคุณยายครับ คุณยายเพิ่นมาขอนะครับผมนะครับ คุณยายเพิ่นมาขอ สิเป็นตัวใดครับค่อยมาเมืองกันอีกทีหนึ่งนะครับ คุณยายเพิ่นได้ทราบข่าวเพิ่นก็เลยมานะครับผมนะครับมาเพื่อที่จะมาขอโชคขอพรเนาะ นะครับผมนะครับคุณยาย นะครับสำหรับศาลตาเซนะครับผมนะครับพี่น้อง FC ก็มึงเอาเลยครับเด้อนะครับผมนะครับก็มีพี่น้องนะครับประชาชนนักเสี่ยงโชคนะครับก็เดินทางมากันบ่ขาดสายนะครับผมที่อยู่หลักกิโลแห่งนี้นะครับผมนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นหลักกิโลของ ปู่คำแสนที่มาตั้งนะครับผมนะครับสำหรับกิโลบางนี้ก็ของน้องแตงนะครับผมนะครับ นะครับผมนะครับเห็นไหมครับผมนะ อ๋อนะครับผมนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับผมนะครับภาพมุมสูงด้วยนะครับผมนะครับ นะครับตัวเลขแต่ละตัวแต่ละหม่องก็อาจสิเห็นบ่คือกันนะครับพี่น้องนะครับผมพี่น้องเฮาก็ เห็นก็ลองวิเคราะห์นะครับผมนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปอีกต่อๆไปนะครับเด้อนะครับผมนะครับเดี๋ยวก็ติดไปในสถานการณ์เรื่อยๆนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอยุติเพียงภาพสดแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมนะครับ รอชมอีกคลิปต่อไปนะครับจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับผมนะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับ